วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสง ชาเนลนะพี่น้องเนาะมาเจอมาเจอกันนะครับวันที่วันนี้กับวันที่ยี่สิบเก้านะพี่น้องวันที่ยี่สิบเก้าเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนำแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับสำหรับมื้อนี้มาฝากพนะว่ามาฝากพี่ฝากน้องกันนะครับคือเก่าเหมือนเดิมเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้จะนำแนวทางของพระอาจารย์สนิทนะครับ แห่งวัดป่า ที่ใดที่หนึ่งนี่ละ <laughs> เนี่ยพี่น้องจะฟังเอาเนาะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิได้แนวทางตัวใดมาฝากพี่ฝากน้องกันนะครับ อากะ วันนี้เนี่ยจะเป็นของคลิปนี้จะเป็นของอาจารย์วัดป่านะครับมื้ออื่นนี่ก็โอ้มื้ออื่นรู้สึกว่าสิย่านได้ม่วนหางศิลป์อยู่ได้พี่น้องย่านได้ม่วนแบบหลายๆอาจารย์เนาะเพราะว่ายังหลายอาจารย์อยู่เด้บ่ใส่ลงพี่น้องนะก็บ่เป็นหยังถือว่าอ่า คลิปต่อไปนี่อาจสิหลายอาจารย์เยอะแยะขึ้นมาจักหน่อยนึงนะครับ อาสำหรับคลิปนี้ก็สินำแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องกันนะครับเป็นของพระอาจารย์สนิทแห่งวัดป่านะพี่น้องเนาะ วัดป่าสิมีสองอาจารย์นะพี่น้องอาจารย์วัดป่าผมก็ขออนุญาตตั้งฉายาเพิ่นว่า พระอาจารย์กรรมฐานพระกรรมฐานวัดป่าเอ่ออันนึงกับพระอาจารย์วัดป่าเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยสำหรับพระอาจารย์สนิทจะเป็นพระอาจารย์วัดป่านะมาฝากพี่ฝากน้องกัน นะครับเดี๋ยวเป็นคลิปที่สองนะพี่น้องเนาะ บางทีบางที่อาจจะได้บอกเอาซื้อเพราะผมตั้งกล้องผิดพี่น้องเมื่อนั้น <laughs> ถ่ายผิดทางถ่ายผิดทางอ่าถ่ายลงแอป สีฟ้า <laughs> โอ้ยมาเที่ยวแล้วแล้วมาเบิ่งโอ้ยผิดทางตัวนี้ผมก็ลืมข้าวเนาะมันก็ถ่ายหลายแอปหลายหลายอันหลาย ลงหลายมองหานะพี่น้องก็เลยอ่าเป็นงงๆบัดใดบัดหนึ่งอยู่นะครับ อ่ะก่อนสิไปเบิ่งไปชมกะ เขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยเนาะนะพี่น้องเนาะ อ่าคำเตือนนะครับทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุด นะครับทางนี้ทางนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับ ในคลิปนี้จะมีสองพระอาจารย์นะพี่น้องเนาะอืมเพราะว่า คุยกันล่อๆพระอาจารย์ ผู้เพิ่นสิมาให้แนวทาง เพิ่นไปแต่งตัวอยู่ซั่นเพิ่นว่า <laughs> เพราะว่าไปหาเพิ่นเพิ่นกำลังทำกิจวัตรนะครับกำลังปัด ถนนหนทางอยู่นะครับเพิ่นก็เลยมันก็เลยช้าจักหน่อยนึงนะครับอ่ะ บาละกะเพื่อบ่เป็นการพูดพร่ำทำเพลงเนาะพี่น้องเนาะอ่ามาว่ากันไป อ่าตามแนวทางนี่ซะก่อนพี่น้อง นะครับ หากว่าจบอยู่มื้อใดก็จบอยู่มื้อนั้นเด้อพี่น้องเด้อ หากว่ามันโดนหลายผมก็สิตัดไปเลยจุดพุดไปเลยนั่นแหมพี่น้องอาจสิบ่ได้อวยพรให้พี่น้องเนาะถือว่าอ่าเอาแบบธรรมดาธรรมดาเลยพี่น้องพี่น้องครับว่ามันเวลามันเกินหลายก็ตัดไปเลยนะพี่น้องเนาะ มาเข้าไปเบิ่งกันแล้วกันนะครับผม
บ่รู้ผู้ใดธุดงค์ย่างกายไม่ซื้อน้ำปั้นเหรอไปทางตลาดนะ
ครับ
ก็เลยว่าอาจารย์อันธุดงค์ทั้งใดเนาะมาบอกเลยเขาบอกแซวกันเราก็บอกอาจารย์ใส่หมวกบ่ปิดปากย่างกายเขาปากกัน
ครับ
ย่างสวนกันคือไม่บอกกันเขาว่า ว่า พระธุดงค์ทั้งใดมาบอกเลยกันว่า มาปากอาจารย์มาปากเนี่ยอดกลัวให้พ่อนะ
บ่ได้อยู่ร้านผมมาคนก็บ่รู้จักเพราะว่าผม เอาว่า ย้ายมาขายของหั่นผมก็มาว่าแบบคราวเดียวนี้โลดนะคันคันว่า คันว่าคัน
มันใหญ่ตัวใหญ่มันเราไปมันมันซื้อบริษัทมันบ่
ครับ
มันกี้นั้นบ่กี้นี่นะ
แม่นแม่นได้ยินว่าซั่นล่ะ
เฮ้ยบอกเพิ่นว่าซื้อตัดได้เด้อบอกพ่อเลยย้ายอัน
บ่บ่ตัดเลยอยากได้หลายซั่น
ตาให้ตาพ่อเลย
ได้ยินว่าอยากได้หลายว่าซั่น
บอกที่ได้อบอก
ผมผมมันบ่ได้นั่นผมก็ซื้อแต่หากแล้วอ่าสี่สอง
นี่ครับ
ผมซื้อต่อบ่ได้กลับแล้วผมก็บ่กลับคือกันผมก็คือกันสูตรเดียวกันนั่นล่ะผมไปบอกอาจารย์ดูเด้ผมถือดูอยู่เลขแต่ว่ามันส่วนมากบ่ได้เงินนั่นน่ะ
เมื่อกี้นี่ได้ได้ทั้งบนทั้งล่างเนี่ยหกสองก็ได้ตะลี่ตะลี่สี่ใบหกสองนะ
โอ้ครับ ครับส่วนมาก
ซื้อลองเบิ่งนะเขามาขายตะลี่นะ
โอ้ครับโอ้เขามาพี่บ่
อืมเจ้ามือตะลี่มาขายให้อาจารย์บอกกลับความบ่สองหกโอ้ยผู้มากดอกหกสองมาโลดสี่ใบโลด
<laughs> โอ้
มันออกสองหก
<laughs> ครับ
โอ้ยบ่ได้คือกันได้แต่อันทั้งบนซื้อไว้เอาเงินเงินซื้อของพระเจ้าห้าสิบบาท
อืม
แต่ลิมีห้าสิบบาทเอาซื้อสองสี่นะถ้าบนได้วะ
ครับ
บอกออกสอง บนนี่นี้ออกสองสี่ได้บนเลย
อ่า
มีห้าสิบบาทลองหยอดเบิ่งนะ
โอ้ได้ปานเขาเจ้าก็มาขายติอาจารย์ติ
ไม่มาขายเจ้ามือเจ้ามือกี่หัวใจเจ้ามือนี่ไง
อ่า
คนผู้ขามหัวใจอาจารย์ผมถึงมันนึงผู้ให้หนึ่งอาจารย์สองแสนนี่ที่เห็นไหมโอ้ยเป็นส่วนเนาะ
อืม สิแล้วจะว่าผมบ่จักกันนั่นปานใดให้แต่ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่งวดละใบสองใบพอได้ฟังพอได้ถือก็บ่ได้หลายจังซี่นะพ่อคันซื้อหลายเราก็บ่มีเงินหลายเนาะ
สองสองตัดได้ อืมฟังฟังไป
คันต่องวดคันถือหลายๆเที่ยมันใครอยู่พอได้รู้ <laughs> เออ
ขึ้นเขาบอกขึ้นนี่ละ พอดีจะมาบุรุษเออเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะบุญจะถือเรื่องที่นี่แหละ
พอดี
มาเมื่อนี้เขาต้องบอกคืนนี้
เด็กน้อย
อืม
เด็กน้อยเด็กน้อยมา
ไปที่ไปเป็นงานนี่ว่าฟังเป็นงานอยู่การนะไปแถวนี้เขาต้องโซเลกันนี่เป็นผู้เอาโซเลกันเอาว่า
ครับ
อันโอ้ยเขาดิเขาหน่อยไปซื้อเลขตัวไหนซื้อตัวไหนตามนี่
อืม
จะเขียนให้
ครับ
มีรถว่างมีหมดถ้ามีรถว่างภาพไปเอา ตัวคิวเอาคิวเหมือนกัน
อยู่ไสครับ
แต่ว่า อยู่นี่เดี๋ยวเขาเนี่ยบาสามข้างนอกกันได้ไม่ไกลหรอก ไปทั้ง นี่เขาไปไปเขาไปแล้วเขามาเขา
อ่า
ไปทางวาริศ
วาริศ
วาริศไปกันก็ได้ไปเบิ่งเขาเปล่าได้ด้วยก็เดี๋ยว ว่ามีหรือเป็นบาไว้นะ
เออครับ
เขาก็มีไม่บอกหรอกว่าที่ให้เขามันไม่ใช่เขาหวดว่าไม่
ครับ
เพิ่นบอกว่าหกงวดเพิ่นเข้ามาบอก
อืม
ไปต้องหกงวดเด้องวดงวดที่สามแล้วสี่ห้าหก ใกล้มือครับปรึกษากันนะ
ครับ
ที่ที่เคียงมือกันบ่อาจารย์เขียนให้เห็นได้บ่
บ่ทันได้เบิ่ง
มันมีคายเขาเขียนอย่างนี้
โอ้โอ้ครับเอา อันนั้นบ่
สลากเอาได้น้อยจกก็ได้
ครับ
ผู้ใดเกิดวันศุกร์ได้ ผู้ใดเกิดวันศุกร์ให้จกเอาเนี่ยจกเอาไปสลากเล่นกับเขานี่
อ๋อ โอ้ยบ่มีดอกผม
มีจกคุณหัดนี่ได้
ผมบ่ได้เกิดวันมื้อนั้นจักเม็ดเลย <laughs> เออ
นี่นี่ไม่ได้กับจกได้ มันจกได้อยู่นี่ แต่ปีก้อนนั่น ปีก้อนย้ายปีก้อนเอาเสียเทียบเนาะ
เอา
เสียคนผูกก็ตายนะ
ครับ
เสียคนตายตำรวจ เป็นสิน เพิ่นซับซับเสียกันมาเนี่ย
เออ
อัน เพิ่นเอาเสียกันเสียความให้ มันเฮ็ดบ่เข้าแล้วมันมันออกที่หลังนี่มันไหลออกที่หลังที่จะตายเขาเลยบ้านที่พุ่มเอาไฟกันเสียตาย
<laughs> ครับ
แปดห้าศูนย์มันออกสามตัวโอ้ยเกียดกันไปตัวโอ้ตายเด็กมันออกคนตั้งหลายหุ่มมึงเนาะ
ครับ
อาดไม่ไหนนัดกันนั่นทุ่มสองทุ่มไปบ้านพระนะพระตอนเที่ยวนะ ผู้หนึ่งเพิ่นตายเพิ่นอกหักจากเมียเพิ่นผูกวิทย์กับเมียแล้วลงมาผูกคอตาย อัน
อืม
แล้วเสียกมาเฮ็ดตำรวจได้ซับดอกซับกันไปซับเสียกันมัดมัดมันบอกหมาบ่เฮากี้หมามันจะเฮาที่เสียกันมันจะเฮาตลอดมันบ่เฮาบ่ เสียคนตายมันจะเฮาที่หมามันรู้มันจะเฮาเนาะ
ครับ
มันบ่เฮาจักเที่ยบ่นี่ เนาะ คือว่าเสียกอีหยังมันเป็นเสียกว่ามันบ่เฮาคือว่ามันเป็นเสียกบ่แม่นของแท้แล้วบ่เฮา <laughs> เช็ดเอา
เออ
ยังไปออกไข่อยู่นี่เฮ็ดดันออกไข่อยู่โอ้แปดห้าศูนย์นี่ออกแล้วขึ้นไปโอ้ ตาย ก็เลยเซาเฮ็ด อัน เมื่อเฮ็ดแล้วบ่นอนบ่คนนอนบ่หลับบ่ายเพิ่นเพิ่นมาหาอีกเลยซื้อสังฆทานให้เพิ่นสังฆทานแน่พวกเสื้อผ้าเพิ่นนะ
ผมเคยไปอยู่ตั้งแต่กี้ ซื้ออากาศเอาเด้ในบ่อนเพิ่นมาขายบ้านบ่ บ่แม่นไผก็ตาเก็บเห็ด <laughs> เก็บเห็ดเก็บเห็ด
อัน บัวถ้าถ้าจะไปเขาไปเขาไปก็มาได้มันบ่
อ่าครับ
เขาไปนะ นี่ มันออกมือมันออกว่าไหนวันที่หนึ่งบ่
วันที่หนึ่งวันศุกร์ที่หนึ่ง
ไปวันที่สามเอ็ดเลยนี่ เพราะว่าวันที่สองเป็นวันพระค่อยไปว่าได้ออกพอดีเลยบ่เป็นวันพระไปได้ออกได้อยู่เนาะ
อ่า
พอได้ข้างคืนนั่งเขาไปเขาบ่ได้นอนเนาะเขาไปก็ออกมาเลยนะแต่ว่าเขาไปในเวลา สี่ให้ให้สี่โมงแรง พอทำพิธีเหมือนได้หกโมงพอดีออกมาเมื่อเลยพอดีเขาจะกลับมาเลย
ครับ
ถ้าอีกได้นำนี้ถ้าอีกได้ศึกษานำกัน
มันวันหยังล่ะอาจารย์
ฮะ
วันหยังคือมื้อฮะ
มื้อนี้บ่
โอ้บ่อธิบายมือมันโอ้บ่คือบ่คือบ่คือสบายมัน มีผู้อยู่เฮือนบ่มีผู้อยู่ร้าน <laughs> ยามมื้อแลงครับว่ายามมื้อแลงนี่ซั่นเพราะว่าเพราะว่ายามมื้อแลงผมต้องมาอยู่ร้าน
ก็มื้อแรงก็มื้อแรงอยู่ตัวก็มื้อแรงอยู่ตัว
ฮะ
ก็มื้อแรง
บ่ผมต้องมาอยู่ร้านนะยามมื้อแลงนะ เพราะว่าแม่บ้านอยู่บ้านอยู่ร้านผู้เดียวมันบ่ได้นะครับยามมื้อแลงอะเพราะว่ามีสองคนหนึงเนาะผมก็ได้จังว่าผมยากอะเนาะสิรับปากไปทางใดก็ก็สิยากแน่อยู่เพราะว่า ยามมื้อแลงนี่ต้องได้มา มาเฝ้ามาเฝ้ากันมันเถอะไปบ่ยังไงมาเป็นย่ามให้เขานะครับ วันนี้สองคนเนาะว่าแต่จังได๋นึงมาเขามาจี้ข้อเฮ็ดจังได๋นะแม่นบ่ซั่นนะ มันก็เลยลำบากหม้องนี้ครับมันมีแรงผมไปบ่ได้เดะ
อาจารย์
ตั้งแต่ มีงานมีการอยู่บ้านก็ ต้องต้องไปป่าซะก่อนช่วงนั้นต้องไปเฝ้าน้ำกันฝากซะก่อนนะครับเพราะว่าเพื่อความบ่ประมาทว่าว่าซั่นออกไปเพราะว่าเข้าไปในหั้นมันบ่เห็นหยังดิผู้ใดก็ได้บ่เห็นนำเฮาดิแม่นบ่ซั่นนะ เข้าไปในร้านน่ะนะ จังหวัดไปทางใดก็จะส่งยากอยู่
มือบ่ได้บ่ได้ก็บ้างบ่มือมือบ้างเจ้าละ บ้างเลย ใส่ไปเป็นขึ้นเรื่อง ใส่ไปเรื่อยเลย
ครับ
ใส่จับไปเลย อาจารย์เลย
เพิ่นพระเจ้าบ้านครับ
เออเพิ่นเพิ่นแล้วยุ่นเพิ่น
ครับ
ก็ นั่น ที่เขาก็ได้
ยับเข้ามาในพี่เด้อไม่ออกยับไปใกล้มันไป
อาจารย์ที่ใส่
ของดีน้ำเพิ่น เอาเข้าไป
มาตะวันไหนไปไหน
มาแต่พุ่นละครับทั้งหนองแสงพุ่นละครับ
อาจารย์หาทางให้เพิ่นแน่ลงไปใส่ เออ เอาอาจารย์ให้เพิ่นแน่
พุ่นพุ่นพุ่น
อันอยู่บ้านไหนก็เดี๋ยวนี้
<laughs>
บ้านหนองแสงหนองแสงนี่แม่นบ่เจริญศิลป์นี่บ่
จ้า
อ๋อ โอ้ยมาหลายคนเติบอยู่นี่เลยนี่
จ้า
เคยมาจากเที่ยวบ่ ไว้คู่มาสนะ
โอ้ยจักละ
อยากเห็นอยากเห็นนี่นะ
มาหาของดี
อยู่ในป่ากลางโคกบ่มีไฟฟ้า มีพระหกลูก เออ ขี่รถไปบิณฑบาตวัดที่งมยังคู่ขับเอง แต่ว่าขันออกตลาดก็ ให้โยมขับ แต่ว่าไปวัดวัดที่งมนี่บ่ได้เข้าบ้านดอกจอดไว้ตีนบ้านแล้วก็บิณฑบาตบิณฑบาตแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็ออกมาวัด เออระยะทางไปบิณฑบาตสามกิโลอยู่กลางโคก อาหารหลักก็คือเห็ด
<laughs>
เออปีนี้พอได้กินเห็ดโอ้ยเครื่องแกงเครื่องปนปนเห็ดบวกใส่กบหน่อย กับข้าวคุยหอมห่วยๆอืม อัน มาอย่างนี้เลยเนี่ยมาบัดนี้
โอ้ยว่าจังได๋ล่ะฮะ
ว่าตาม
เว้า เว้าจังได๋ไม่ออก <laughs> เอาความคิดกับ
ความคิดที่จุดประสงค์นั่นตัว
<laughs>
โอ้ ไปได้แล้ว
มาหาแนวของดีนะอาจารย์มาหาแนวสิร่ำสิรวยไปนาล่ะครับหลวงปู่
มันเขียนให้เราบอก
เขียนแหน่น้อยนึงล่ะครับ <laughs> <laughs> บ่ได้หลายนะแนวน้อยๆนึง
เขียนตัวไหนล่ะ
จักแล้วพระท่านได้เบิ่งครับ
เออมันไม่ใช่เห็นว่าตัวไหนเป็นตะถึงอยู่บ่
เพิ่นป้อมมากับป้อมไว้ซะก่อนนะท่านได้เบิ่งอยู่ ฮะ
เป็นตะถึงอยู่บ่ของข่อยนั่นหนึ่งศูนย์กับสามสามเด้อ
ศูนย์กับสามสาม
หนึ่งศูนย์กับสามสามของข่อยเด้
โอ
ถ้าเจ้าไปหาองค์อื่นก็จะได้อีกหลายตัวเด้
้ โอ้ยเนาะก็จะให้ไปเอาหลายหลายเขาหน่อย
ไม่ยังเอากระดาษมาอย่างมาเขียนเลขบ่
เขียนให้แน่ครับ มันจังคัก
เอามาคุณน่ะสอไม่กี่สองแทงคุณน่ะ
โอ้ย
เพิ่นเอามายังจะว่า
มันบ่ออกปานใดดอกเขาหน่อยอันนึงก็ได้
เอ้ ยเพิ่นเอามาห้อยกระดาษคืองามเห็นเป็นตะเขียนใส่อยู่บ่
ไว้งามมันมันจังเขียนดี
เอ อ
เขียนสิ่งแห้งกันหน่อยมันจังออกดี
เออโวออกกระดาษดอกแต่ว่ามันเห็น
<laughs> บ่ได้ บ่ได้แจ๋คืออันอิหยังก็ที่ว่าอิหยังก็เสี่ยงเมียงกับพญา <laughs> เจียคันบ่ออกแจ๋เด้อเขาหน่อยว่านั้น
เออ เอา อย่าไปซื้อเจ้าเมื่อนเขาเก่งเด้อ
เอา
เอาวัดนาขามนี่แถวๆนั่น
โอ้ซื้อง่ายแท้เนาะบัดนี้เนาะ
เก่งว่าท่าน คน เขาสิไปขาทิมอยู่เดือน ว่าจะไปขามันเถอะมันจะตายอยู่ดอกสะดอก เออข้าราชการส่งไปพุ่นเขมรพุ่น เออ
อ่ะเขียนเติมใหม่ก่อนนะ
เอา
เขียนเติมใหม่ก่อน
จังเขียนดอก
บ่ผมจะเขียนเติมเองดอก
พุ่นน่ะกระดาษสองแผ่นบักใหญ่ เอามาเขียนเลขมึงดูบัดนี้
เขียนโดยเฉพาะเลยเดี๋ยวนี้ครับ
เออ ปัดโท เอามันจังบ่ได้เฮ็ดเวียกหนัก
<laughs> โอ้ยแนวจังสีไผก็มักเด้อเขาหน่อย
เอามันยังเจ้าคือเขียนอะไรล่ะบัดนี้ก็คือบ่ได้เขียนไปจังซั่น อืมหนึ่งหนึ่งศูนย์ได้บ่เป็นหนึ่งหนึ่งแปดเด้
ครับ
โอ้ลองใส่สิมีเก่งทับบ่
บ่ละ <laughs> อัน มีสายยาอยู่บ่หลวงอาจารย์ครับ
พระอาจารย์สนิทเวปุโล
โอ้
โอ้กระถึงนี่สินำมาถวายบ่
ก็ว่าสั่นตัวครับ
โอ้ โอ้ยมันบ่ต้องหาซื้อดอกรู้จักอยู่ มันน้องแสงนั่นมีแง่หนึ่งนี่มาประจำเพิ่นมาเข้าบวชชีพราหมณ์นำสุปีสุปี ลืมซื้อเพิ่นเลยล่ะ เออ มันน้องแสงกับหลานน้อยคนนึงหลานอีกซ้ำนี่ล่ะมาดูดู เอาเท่านั้นล่ะพ่อใหญ่เดี๋ยวสิให้พรในบาทเดียวเด้ออาตมาอยู่โคกบาวิ่งบ่มีไฟฟ้าเด้อ
อ่ะรับพรนำกันนะครับรับพรนำกันเลย
บ่มีตู้เย็นบ่มีโทรทัศน์ เอ่อโทรศัพท์ก็ใช้เป็นบางกรณีเพราะอันบ่มีไฟฟ้าเสียบแบต
<laughs> โอ้
เอออยู่แบบธรรมชาติ เอ่อฝนตกลิ้นคอยก็ถือตาด ตีเคียน้ำมูนี่มันบ่แม่นตกดอกน้ำบ่หง ตกลิ้นอยู่น้ำบ่หงเออตกเบิดมือเบิดคืน
โอ้
อันหมาหมู่นี่ก็บ่ได้ไปซื้อไปหามาดอกเขาใส่กระสอบมาเท เออแมวก็เอามาเทใส่กระสอบมาเท ขี่มอเตอร์ไซค์มาถิ่มลงข้ากระสอบรถ โว้ยอย่าเอามาเด้อสมเจ้าอย่าเอาหมามาปล่อยวัดเด้อ จะแม่นหาความทุกข์ความยากให้ข่อย
มันหนักเปะ
แมวก็เป็นเศร้าพุ่น หมาก็เป็นเศร้าพุ่น อันที่ขาทิ่มมันบ่แม่นแนวก็สิอ้อมกินก็บ่เป็น เออมันละ ทรมานเลี้ยงไปหลายเอาเด้อพี่น้องบ้านหนองแสง โอ้ยขี้กระเยอะเป็นวัดเป็นไอ เออพี่น้องวัดหนองแสงอยากมาเบิ่งวัดบาบิ่ง เออ ถามไปถามมามาอย่างละมาอยากได้ตัวดี เออได้แล้วเด้อตัวดีเด้อ ขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย อันถึงเลขก็มายามอีกแก เอออยู่กลางโคกบ่มีบ้านคนเด้ ไปทางนี้โคกหลวงนี่ก็สามกิโลไปทางตะวันตกบ้านหินงมสามกิโล ออกไปบ้านปวกนี่ก็สามกิโลสุมเจ้ามาทางบ้านไหน
มา เขาบอก กับจี
มาบ้านปวกบ่มาบ้าน
จีพี เอส บอกมาครับบ่บ่บ่ได้มาครับมาตั้ง
มาบ้านปวกบ่ มาจีที่เอ็ดมันไม่ฮอดวัดข่อยพุ่นบ่
มีครับมีอยู่
มีบาบิ่งพุ่นบ่
ครับมีอยู่
โอ้ย
ลัดมาตั้งพุ่นน่ะทุ่งนา
เออขอบคุณเด้อที่มีน้ำใจฝนตกเจ้าก็ยังมาเนาะเจ้าก็ถามข่อยฝนตกคือตีตาลว่าซั่น
ฝน <laughs>
เจ้าก็ยังฝนตกเจ้าก็ยังมาเออ มาเฮ็ดหยัง
บ่
เออโอ้ยมันบ่เป็นตะอยู่เด้คันสินอนเว้นก็บ่เป็นตะนอนเนาะบ่เคยนอนเว้นเนาะ
จักแล้วทราบผมเป็นลูกเขยแล้วจากกันแน่อยู่เด้
อืม วัดข่อยวัดเกษตรตัวบักทุเรียนข่อยสูงสามเมตรแล้ว ได้สี่ปีแล้วข่อยว่าปีที่นานี่คิดว่าคือสิเป็นหมาก บัก
โอ้สิไม่มาเยี่ยมอีกแล้วพระอาจารย์
เจ้าเห็นต้นทุเรียนเจ้าต้นบ่ไปนี่
เห็นเห็นค่ะเห็น
เออเออเออนั่นล่ะใส่สี่ปีแล้วเนี่ยนั่น ยกห่างห้างสี่ปีแล้วสองต้นนั่น เออปีนาเนี่ยข่อยว่ามันสิเป็นหมากเลยเขาว่าขณะอาจารย์ปีนาละตัดกิ่งตัดงามันออกแล้วหาฮอร์โมนนั่นเล็เร่งตาดอกเด้อเพิ่นว่ามาซีดเพิ่นว่า
อืม <laughs>
เออขอบคุณสนอก เอาขออำนวยอวยพรเด้อ อันนึงเรื่องนี่เอาฝากรถนี่รถคันนี้ล่ะอ่าอันทั้งใต้นี่ฝากคน มันก็ได้นำกันหนึ่งสองสามสี่เฮ้อบาทนี่ ผู้ใหญ่เจ้าบ่เอาเด้อผู้ใดมีรถบ่เอาเด้อ
ผมได้แล้วครับผมผมได้แล้วผมได้แล้วเนี่ย
โอ้บ่เอาเลขบ่
<laughs> ผมได้แล้ว
พอมาสิบเหรียญหนึ่งอยู่นี่มันข่อยนับไปนับมามันสิบเอ็ดคนผู้นี้เดี๋ยวนี้
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
หนึ่งสอง
ให้ลูกให้หลานได้ก็พอแห้งแล้วล่ะ
สามสี่ ห้า
ครับ บ่เป็น
เจ้าเอาอันนี้เนาะผู้ใดเอาอันนี้แล้วบ่ต้องเอาอันสิบ อ้าวขออำนวยอวยพรให้พี่น้องมีความสุขกายอย่าเป็นโรคเป็นภัย มีความสบายใจเด้อหายากหากินอยู่น้ำบ้านน้ำเมืองงอมๆแง้มๆให้มีความสุขตื่นแต่เด็กลุกแต่เช้าหาเวียกหางานหาไปหามาก็นับเงินคำมานั่น เออไปหาไปซิบก็ให้ลูกไปโรงเรียนหันไปร้อยไปฟันเอาผักธนาคารเด้อพอเด้อ
สาธุขันมีหลายๆเถาะ
เอออิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปา
อ่ารับพรของกันพี่น้อง
จันโทปนาระโสยตาสพพิติโย วิวัสสันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังอายุวันโน สุขังบาลังอายัญญโกทักขินาทินาสังฆมิสุปดิติตาติฆารตังหิตายสถานัสโส อุปกปติโสยติธโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปุสะจักตาหุราราภารัญจภิกขุนังมนุปดินังตุเมหิปุญญังปสุตังอนาปกันต
สาธุ
ิ สาธุสาธุอิติปิโสปิเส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 ปะปะปะสตังพุทธปิติสาธุสาธุเด้อพุทธกันตังธัมมังกันโตสังโฆกันตังลังกันโตนะโมพุทธายะ อ้าวพ่อใหญ่แจกลูกแจกหลานอยู่นี่สิบเหรียญสิบเอ็ดอันนี้ฝากรถนะ อ้าวเท่านั้นล่ะเจริญพร ไปข้าไปเที่ยวหลวงปู่พานแผงได้พานเบิด เจริญพร เออไปกันถึงเลขบัตรนามาหยามแม่
โดยโดยผู้ค่ะ ขออนุญาตกราบลาได้ขอหน่อย
ออกไปนี่นะออกไปบ้านปวกนี่มันทางทักวัดจิตยังไงนี่ เลี้ยวนี่รถนี่ไปนี่เลี้ยวขวาไปนี่เลย
ไปไปทางไปทางขวามือบ่ครับ
เออเลี้ยวขวาไปนี่เลย
ผมก็มาทางผมแต่ว่ามาทางแดงในป่าพาป่ามาหาทางรถหลีกกันก็บ่ได้
โอ้ยออกมาหันมันมีคอนกรีตแล้วครับบ้านปวกกริดแล้วก็ลงตะเวนตกเขาจะเริ่มสินบัตรน้องแสงเลย
ครับ ครับผมครับ
ทางดี
ครับผม
คอนกรีตเขาเกียร์เดียวว่าได้เหยียบหลายเทียเหยียบบาดเดียวปีดเลย
อ่ะพี่น้องนะครับกสำหรับคลิปนี้ก็
เหยียบบาดเดียวแล้วลิดๆเลย
ให้ สู้ๆกันมากันสู้ๆคนนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันคลิปหน้าคลิปเด็กก่อนครับสวัสดีครับ
สาธุ เจ้าไปนี่ก็ไปเสี่ยงโชคเบิ้ง ถ้ามันถือมันก็